สวัสดีครับ ผมนายวรากร เบ้าไทยสงฆ์ครับผม เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่นักวิชาการเกษตรนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สถานีอ้อยญี่ปุ่นนะครับผม หรือโครงการการแก้ไขปัญหาอ้อยใบขาวแบบบูรณาการนะครับผม ก็ที่มาของคำว่าอ้อยญี่ปุ่นนะครับผมก็คือการนำหลักการการจัดการแปลงนะครับผม ที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมาประยุกต์ใช้ในกับแปลงของเรานะครับผม ก็ ข้อดีนะครับผมของอ้อยญี่ปุ่นนะครับก็คือเราสามารถสำรวจ โรคแมลงแล้วก็ จัดการแปลงได้ง่ายนะครับผม สำหรับ การจัดการแปลงแบบญี่ปุ่นนะครับผมก็ เราจะใช้ร่องปลูกนะครับผมในระยะ150 120ถึง150เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ระหว่างแถวนะครับเราจะใช้2เมตร50ถึง3เมตรนะครับเพื่อง่ายต่อการ สำรวจโรคและแมลง ครับ สำหรับวิธีการปลูกนะครับเราก็จะปลูกเป็นอ้อยข้อตานะครับผมซึ่งเรานำอ้อยข้อตาไปเพาะในถาดหลุม เป็นเวลา1เดือนนะครับแล้วก็นำมาปลูกในร่องอ้อยนะครับผมโดยการเราจะใช้ หัวหมูนะครับในการชักร่องไปก่อน แล้วก็นำอ้อยข้อตามาปลูกนะครับในระยะห่างที่40เซนติเมตรนะครับผมเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของอ้อยครับผม ครับสำหรับการจัดการแปลงนะครับผมหลังจากปลูกเสร็จนะครับเราก็จะให้ด้วยวิธีน้ำหยดนะครับ โดยให้ ช่วงปลูกใหม่นะครับให้ทุก7วันนะครับผม แล้วเมื่อปลูกเสร็จนะครับเราก็จะสำรวจโรคแมลงนะครับทุกเดือนครับสำรวจโรคแมลง ถ้าพบโรคใบขาวอ้อยนะครับผมให้ทำการขุดออกโดยทันทีนะครับผมแล้วก็ทำการจดบันทึกนะครับว่าเดือนที่ผ่านมาเราพบ โรคแมลงตัวไหนบ้างเพื่อที่จะได้ เก็บเป็นข้อมูลในการจัดการแปลงในการกำจัดในรอบต่อไปนะครับผม ครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมเราก็จะพามาดูอ้อยที่ปลูกในระยะห่างที่40เซนติเมตรนะครับผมว่ามีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับผมครับดูตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องว่างระหว่าง40เซนนะครับซึ่งอ้อยสามารถแตกกอได้พอดีนะครับผม ซึ่งจะทำให้อ้อยสมบูรณ์มากเลยนะครับดูขนาดตอนนี้ครับผม สำหรับแปลงอ้อย ญี่ปุ่นพันธุ์นี้นะครับผม เมื่อถึงกำหนดเวลาการตัดนะครับเราก็จะแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในกลุ่มนะครับผมที่เราร่วมกัน ทำแปลงอ้อยทดลองขึ้นมานะครับผม ก็จะแจกให้กับชาวไร่ไปปลูกเพื่อทดลองและก็ขยายพันธุ์ต่อไปอีกครับผม ขอบคุณครับ